สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้แพริสจะพาทุกคนไปช้อปปิ้งที่ Bicester Village นะคะ อยู่ไม่ไกลจากลอนดอนเท่าไหร่ค่ะ ก็คือถ้าใครนั่งรถไฟมาก็ใช้เวลาไม่ถึงชั่วโมงค่ะ ที่นี่เป็น brandname outlet ที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งของอังกฤษเลยนะทุกคน แล้วก็มีร้านค้ามากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ร้านเลย สายช็อปสายแฟร์ห้ามพลาดเลยนะคะ ก็คือเปิดทุกวันแต่ว่าต้องเช็คเวลาทำการหน่อยเพราะว่าแต่ละวันอ่ะเปิดปิดไม่เท่ากัน ตื่นเต้นแล้วทุกคนไปช้อปปิ้งกัน มี เอ็ม ซี เอ็ม ด้วยทุกคน เมื่อก่อนแพริสชอบเป้ยี่ห้อนี้มากเลยอะที่นี่มันก็จะเป็น outlet แบบว่า designer brand brandname ต่างๆ ไปจนถึง brandname high-end เลยนะทุกคน เดี๋ยวเราไปเดินดูกันว่ามีร้านอะไรน่าเข้าและมีอะไรน่าช็อปบ้างจ้ะ อุ๊ยขอเข้าไปส่อง Off-White ก่อนนะทุกคน เพราะว่าแพริสก็ชอบแฟชั่นแนว street น่ะ แพริสชอบลาย camo แบบนี้นะ แต่แบบว่าดูดิมัน มันมีด้ายหลุดลุ่ยด้วยอะ ก็คุณภาพ outlet อะเนาะ กระเป๋าสะพายก็น่ารักดีนะ แต่ว่าแพริสชอบใช้แบบพวก bum bag ที่มันคาดอกมากกว่า แต่ว่าเดี๋ยวขอส่องข้างในก่อน มันก็น่ารักดีอะอืม ขอผ่านก่อน เดี๋ยวไปดูร้านอื่นก่อนทุกคน ที่นี่ก็มีร้านโค้ชด้วยนะ แต่ว่าราคาถูกไม่เท่าอเมริกาแน่นอนเนาะ ต้องไป outlet ที่อเมริกาถึงจะถูกจริงอะไรจริงเนาะสำหรับโค้ชร้านเต็มไปหมดเลยทุกคน แล้วก็นู่นน่ะ ด้านขวาก็ Samsonite เนาะ Samsonite ก็กระเป๋าเดินทางก็ต้อง Samsonite เลย ที่นี่ก็จะมีร้านเยอะเลยนะคะทุกคน แต่ว่าคนเยอะมากเลยอะมันจะติดหน้าคนเยอะไป เดี๋ยวแพริสจะเจาะเป็นร้านๆไปแล้วกันว่าแพริสเข้าร้านไหนบ้าง โอ้โห Fendi ชอบมากเลย อยากเข้าไปจังเลยรองเท้าส้นแดงในตำนานนะคะ Christian Louboutin นะคะ สาวๆสายแฟร์ต้องมีอย่างน้อยหนึ่งคู่นะทุกคนยี่ห้อเนี้ย Dolce and Gabbana ก็เป็นยี่ห้อที่แพริสชอบนะ เพราะแพริสเป็นคนชอบอะไรเยอะๆ ทุกคนเราควร support น้องลิซ่าด้วยการเข้า Celine หรือเปล่า แซงโลลองทุกคนช่วงนี้เขาก็กลับมาฮิตกระเป๋ายี่ห้อนี้กันเนาะของยิปแซงอะ โอ้โห ดูคนหน้า Gucci สิทุกคนสงสัยไม่ได้เข้าอ่ะ คือแบบร้านแบบนี้ถ้าจะเข้าใช่ป่ะ พวกแบรนด์ที่เขาฮิต high-end อะไรอย่างเงี้ย มันจะต้องสแกนเพื่อจองคิวก่อนอะไรอย่างเงี้ยแพริสคิดว่าคงไม่ได้เข้าแน่เลยวันนี้ อยากเข้าทุกร้านเลยอะทุกคนแต่ว่าเวลาเราต้องทำเวลาเนาะอย่างเนี้ยแพนโดล่าสร้อยข้อมือแบบ charm สุดฮิตใช่ไหมตกแต่งเองอะไรอย่างนี้ หรือว่าทางนี้ทางขวาก็จะเป็น Burberry ไปดู Burberry กันดีกว่าทุกคน อ่า Burberry ก็ต้องสแกน book เวลาเข้านะทุกคนนะ เดี๋ยวเราสแกนแล้วเดี๋ยวเราค่อยรอเข้าเนาะ ทุกคนแพริสได้เข้าแล้วค่ะช็อปต้องรอได้ทุกคนเราได้เข้าแล้วนะ ถ้าพูดถึง Burberry เนอะยี่ห้อดังแห่งเกาะอังกฤษเนาะก็จะต้องนึกถึง trench coat สุด iconic เลยนะของยี่ห้อเขานะแพริสก็จะดู trench coat สักตัวหนึ่งค่ะทุกคน ตัวนี้จากราคา แปดหมื่น กว่าบาทลดเหลือ ห้าหมื่น กว่าบาทนะทุกคนก็ถือว่าถูกกว่าในบูติกตั้งเยอะเลย แต่ตอนนี้อังกฤษกำลังเป็น autumn เนาะทุกคนไอตัวเมื่อกี้มันจะหนาไปเดี๋ยวไปดูตัวอื่นที่มันแบบว่าบางๆกว่านี้หน่อย อุ้ยตัวนี้ก็ดูกำลังดีเนาะแต่อันนี้ก็จะเป็นแบบว่าตัวที่มีแค่ใน outlet นะ ในบูติกจะไม่มีราคามันก็น่าจะไม่แรงมากเท่าไหร่ เดี๋ยวลองดูสิว่าอันนี้เท่าไหร่เนี่ย แต่อันนี้มันก็เป็นแบบตัวสั้นน่ะพลิสอยากได้ตัวยาว อันนี้ดีกว่าเนี้ยยาวเลย อันนี้เท่าไหร่เนี่ยเดี๋ยวดูก่อน ราคา ราคาอยู่ที่ประมาณสี่หมื่นลดเหลือประมาณสามหมื่นถูกกว่าไอ้ตัวแรกเยอะเลยทุกคนอันเนี้ย โอ้ยตัวนี้น่ารักอ่ะ มี hoodie ด้วยอ่ะ มันเป็นชิ้นเดียวกันเหรอหรือมันแยกชิ้นเนี่ย เออแปลกดี เออน่ารัก กระป๋องกระเป๋าก็มีนะทุกคนนะ เอา <laughs> อันอันนี้ก็โอเคเนาะ ทุกคนอันนี้ดีไหมอ่ะ พาริสว่าความยาวมันกำลังดีอ่ะ แบบไม่สั้นไม่ยาวมากเกินไปนะกำลังพอดี อันนี้ก็น่ารักมากเลยทุกคน จริงๆมันเป็นเสื้อเด็กแต่พลิสใส่ได้อ่ะ ราคามันก็เลยไม่แรงอ่ะ มันมีฮูดด้วยดูดีน่ารักว่ะ <laughs> เลือกไม่ถูกเดี๋ยวก็ใจเย็น ขอดูขอดูก่อน มันก็น่ารักไปหมดเลยโว้ย ชอบทุกตัวแหละ <laughs> เออ สองตัวเนี้ย น่ารักเนาะ เดี๋ยวเราเตรียมจ่ายเงินแล้วก็ไปร้านอื่นกันต่อค่ะทุกคน มี Bottega ด้วยอ่ะ เดี๋ยวเข้าไปเดินโฉบๆดูสักหน่อยหนึ่ง Bottega สไตล์เขาก็จะเป็นแนวหนังหนังสานๆกันน่ะทุกคน แต่ปารีสก็ไม่ได้ค่อยชอบแนวนี้เท่าไหร่เนาะ ก็เดินเล่นดูนู่นนี่นั่นเฉยๆ มีรองเท้านี่แหละที่น่าสนใจ เราไป Balenciaga กันดีกว่าทุกคน ชอบสไตล์แปลกๆของยี่ห้อนี้ โอ๊ยโอ๊ยปารีสเห็นแล้วรองเท้าปารีสทุกคนรองเท้าปารีสน่ะน่ารักมากเลยอ่ะ อันนี้มันต้องเป็นของแบบ seasonal แล้วก็ขายไม่หมดแล้วเอามาลง outlet แน่เลย สองร้อยกว่าปอนด์โอ้ยราคาดีมาก ราคาแบบ โอ้ยราคาดีมากเลยอ่ะ แต่ปารีสใส่ไม่ได้อ่ะแบบนี้เสียดายอ่ะ แต่น่ารักจังเลยดูดิ ใส่ไม่ได้ก็วางจ้ะ อุ๊ย Versace ปารีสกำลังอยากได้สร้อยของ Versace เลย อันนี้เป็นแจ็คเก็ตที่ใส่ได้สองด้านของ Versace ตัว ห้าหมื่น กว่าบาทลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทุกคน ก็น่ารักดี เสื้อเรามีเยอะแล้วเราดูกางเกงยีนกันดีกว่าทุกคนปารีสอยากได้กางเกง อันนี้ก็ ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากราคาเต็มอะไรเนี่ย ประมาณ หมื่นแปด หมื่นเก้า เนาะ ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ผ้ามันก็ยืดใส่สบายด้วยนะทุกคน แล้วก็ชอบที่ข้างหลังมันมีลายเมดูซ่าแบบตะโกนนะ ก็คือใส่แล้วรู้ว่าเป็น Versace อะ เดี๋ยวลองกางเกงวอร์มด้วยดีกว่าทุกคน เพราะว่าราคามันโอเค ราคามันพอๆกัน อ้าว ไซส์เล็กหมด อด <laughs> เอามาลองสองตัวเลยทุกคน เพราะว่าไม่แน่ใจว่าไซส์ไหนมันจะใส่พอดีอ่ะ ยี่สิบเจ็ดกับยี่สิบแปดนะ เดี๋ยวลองดูก่อน แพริสว่ายี่สิบแปดอันนี้มันหลวมอ่ะ เพราะว่าตรงช่วงขามันย่นนะ เห็นป่ะทุกคน แพริสว่ามันใส่ฟิตๆจะดีกว่า สรุปว่ายี่สิบเจ็ดใส่พอดีกว่าทุกคน เอายี่สิบเจ็ดแหละ เพราะว่านี่ก็เป็นแบบว่าเอวไม่สูงด้วยเอวต่ำ ตกลงเราก็เอากางเกงยีนนะคะทุกคน แต่ก็ยังแอบติดใจเสื้อที่ใส่ได้สองด้านอยู่นะ เพราะว่ามันมีลายบาโลกไงชอบอ่ะ เข็มขัดเท่าไหร่เนี่ย เดี๋ยวดูก่อน เข็มขัดแพงกว่ากางเกงอีก ใส่แบบไม่ต้องมีเข็มขัดแล้วกันทุกคน <laughs> วิเวียนเวสต์วูดทุกคน อันนี้เป็นแบรนด์ที่แบบทำให้แพรรี่อะกลายเป็นคนชอบหัวกะโหลกเลยนะ ตั้งแต่สมัยเด็กอะเพราะเมื่อก่อนเขาจะดีไซน์สร้อยอะไรเป็นรูปหัวกะโหลกอะชอบมากเลยเมื่อก่อน แต่ว่าดูดิ อันนี้มีเสื้อสูทลายเหมือนการ์ตูนดาบพิฆาตอสูรเลยอะ คุณป้าวิเวียนเขาก็เป็นชาวอังกฤษเนาะแพรรี่ย้ายมาอยู่อังกฤษก็ว่าจะไปช็อปหลายครั้งแล้วจะไปตามหาสร้อยไข่มุกสุดฮิต แต่ว่ายังไม่มีโอกาสสักทีเดี๋ยววันนี้แหละได้เข้าไปดูกันแล้วทุกคน เมื่อกี้ถามพนักงานเขาบอกว่าที่ outlet จะไม่วางขายสร้อยไข่มุกอะเสียใจมาก <laughs> ดูนู่นดูนี่แทนแล้วกัน จริงๆแพรรี่ชอบสัญลักษณ์ของวิเวียนเวสต์วูดเนาะเพราะว่ามันเป็นเหมือนเครื่องราชกุฏภัณฑ์อังกฤษลูกโลกกางเขนแล้วก็มีวงแหวนดาวเสาร์ อันนี้เดี๋ยวดูราคาก่อนนะคะ อันนี้ตกประมาณ หมื่นหกพัน บาทลดเหลือประมาณหมื่นหนึ่งประหยัดไปประมาณ หกพัน รองเท้าลายน่ารักมากเลยทุกคน แต่มันเป็นของผู้ชายปะเนี่ย ราคาประมาณ สองหมื่นหนึ่งพัน บาทลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไปส่องวาเลนติโนกันบ้างจ้า อุ้ยรองเท้าบูทน่ารักมากเลยสีขาวกันฝนได้ด้วย แต่ว่าไม่มีราคาบอกเลยอะแล้วลายมันกลีบๆเหมือนชาแนลเลยเนี่ย ใส่แล้วจะรู้ไหมว่าวาเลนติโน รองเท้าสวมสวม อันนี้ สองหมื่นแปดพัน ลดเหลือประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท เจอราคาบูทขาวแล้วทุกคน จากประมาณ สองหมื่นหกพัน ลดเหลือ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาท น่ารักดีอะอยากได้จังเลยอะแต่ก็แพงอะ แต่ถ้าพูดถึงวาเลนติโนอะมันต้องเป็นรองเท้าที่มันเป็นหมุดๆแบบนี้ป่ะ signature เขาเนี่ย ตัวฮิตเลย อันนี้ก็จากราคาเต็ม สองหมื่นเจ็ดพัน บาท ลดเหลือประมาณ หมื่นแปดพัน บาท แต่ว่าพวกส้นสูงพลิสจะใส่พวกส้นเข็มไม่ได้อะพลิสเมื่อย ชอบส้นหนาๆมากกว่า อันนี้ประมาณ หกหมื่นหกพัน ลดเหลือประมาณ สี่หมื่น แพงวาง มีแบรนด์มากมายเลยทุกคน แต่ว่าปารีสก็คงไม่สามารถพาเข้าทุกช็อปได้นะ เดี๋ยวก็ เดี๋ยวเราจะเข้าเป็นแค่บางร้านก็แล้วกันนะทุกคน โอเค เดี๋ยวไปดูพอสมิธ โอ้ยปารีสเจอ something แล้ว fur ชอบมากขนๆอะไรแบบเนี้ย ชอบชอบ ราคาเต็ม หมื่นหกพัน บาท ลดเหลือประมาณ หนึ่งหมื่นถ้วน โอ้ยมันน่ารักดีเนาะ คือชอบลายเสือไง แต่ถ้ามันแบบไม่มีม่วงๆตรงนี้มันจะธรรมดามากเลยนะ อันนี้ถือว่าดีแปลกดีใส่สีม่วงเข้ามาด้วย เราไปดูโปโลลาฟลอเรนกันดีกว่า ร้านระดับตำนานที่สร้างธุรกิจเริ่มต้นจากร้านขายเนคไท ร้านนี้ใหญ่ดีทุกคน แต่ร้านจะใหญ่แค่ไหนก็เห็นคนเยอะเกือบทุกร้านเลยแหละ กระเป๋าราคาเต็มอยู่ที่ประมาณ หมื่นสี่พัน ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทุกคน และแล้วพาริสก็มาสนใจอะไรขนๆอีกแล้วทุกคน ไม่ได้เลยเห็นไม่ได้เลยขนๆเนี่ยชอบจริงๆ อันนี้มันน่าจะเป็นขนจริงหรือเปล่าเนี่ย จับดูแล้วมันเหมือนขนจริงเลย อือหือ ขนจริงแน่นอนเลยทุกคนดูจากราคาแล้วว่า ราคาเต็มอยู่ที่ สองแสนเจ็ดหมื่น ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ยังแพง ไม่ไหว อือหือ อันนี้ขนหลากสี สามแสนสอง ราคาเต็ม สามแสนสองหมื่น ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ยัง โอ้ my god ไม่คิดว่า Ralph Lauren จะแพงขนาดนี้ แต่สมัยนี้เขาไม่นิยมขนจริงกันแล้วนะทุกคน เขาอนุรักษ์นิยมเขาใช้ขนเทียมกันหมดแล้ว เจอราคาเสื้อคลุมไปแล้วช็อก ออกแล้วไปร้านอื่นกันต่อดีกว่า โอ้ย Dior ทางซ้าย ไป Dior กันดีกว่า ใน outlet มันมีแต่ลายแบบเนี้ย มันประหลาดประหลาดแปลกๆเนาะ แต่เขาก็ฮิตกันนะ ไม่สวยเนาะ อืม วาง เราเข้าไปดูรองเท้าของมาโนโลบานิกกันค่ะทุกคน เพชรสี่เหลี่ยมด้านหน้าแบบนี้เลยนะ ที่แบบว่าบ่งบอกว่าเป็นของมาโนโลเนาะ แล้วอันนี้ก็เป็นคู่สุดท้ายในช็อปนี้ ราคาเต็มเท่าไหร่ไม่รู้ แต่อันนี้คือ สองหมื่นห้าพัน ทุกคน ส่วนตัวนี้ก็ราคาพอๆกับคู่ตะกี้เลยอะ อันนี้ก็ราคาถูกหน่อยทุกคน ลดแล้วลดอีกเหลือประมาณ หมื่นสองพัน จากราคาเต็ม สี่หมื่น ถือว่าที่นี่สมชื่อที่เป็น brandname outlet ที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งของอังกฤษเลยนะคะ เพราะว่าปารีสไม่สามารถเดินเข้าได้ทุกช็อปเลยจริงๆ สำหรับคนบ้าแบรนด์คนหนึ่งอย่างปารีสนะคะ ก็รู้สึกว่าราคาของที่ outlet ที่เนี่ยมันถูกจริงๆ เพียงแต่ว่ามันก็จะไม่ใช่เป็นตัวท็อปตัวเด็ด หรือว่าเป็นตัวที่แบบเขาฮอตฮิตกันเนาะ มันก็จะเป็นของประมาณสำหรับ outlet แล้วก็เป็นตัวที่แบบอาจจะหลุด season นั้นแล้ว แล้วก็เอามาวางลดราคาที่นี่แพริสขอขอบคุณทุกคนมาก ๆ เลยนะคะ ที่มาเดินส่องราคาของช้อปปิ้งเป็นเพื่อนแพริสค่ะสำหรับวันนี้แพริสลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามไว้จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะจ๊ะเพื่อนๆ